ก็เห็นช่วงนี้มันลงไอจีโคตรบ่อยลง story ลงเนี่ย
ลงมันรอลงให้คนทักไงพอมาลงทักก็ทำไรอ่ะอยู่ไหนหล่อจังเนี้ยเข้า
<laughs>
ตาม step ตาม
ทาง
step
หวดเลยหวดเลยขับรถไปแน่นอนส่งโลมาสิ
นี่เธอเธอเจ็บตัวเองปะ
อะไรนะพี่
step ตัวเองอันเนี้ย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เจจริงๆมาเล่าให้ผมฟัง
เก้าโมงแปดเก้าโมงตื่นแล้วอาบน้ำ
แต่ไอเจเจจะเป็นของจริงจริงเรื่องหญิงอะ ซ้อมเสร็จต้องตื่นเช้าไปไปไปเย็ดก่อนอะแล้วก็แล้วก็กลับมาซ้อมไอ้เหี้ย
เออ
อะไร
ตื่นเช้าตื่นเช้ามาปุ๊บ
อาบน้ำอ่ะอาบน้ำก่อนแล้วอ่ะ
ผมไปกินข้าวกับที่บ้านผมก็บอกอยู่
อาบน้ำแล้วอ่ะตื่นมาใช่ปะล่ะ
ไปกินข้าวกับที่บ้านครับทำบงทำบุญครับ
อ้าวเราก็ต้องอาบน้ำให้ร่างกายสดชื่น
เออ
อ๋อได้ให้ได้เย็ดก่อนอย่างเงี้ยแล้วค่อยค่อยกลับมาซ้อม
<laughs>
กูก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็เพลียหรอกกลับมาก็งอมไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาตอนซ้อม
โอ้โหไม่มี
เหี้ยไม่มีไม่มีเหี้ยไม่เหลือไอ้
ยิ่งหวดยิ่งมีพลังผมอะ
โอ้โห
เหี้ยกลับมาแบบงอมจัดแบบว่าเหนื่อยอ่ะ ไม่รู้จะตื่นเช้าไปทำเหี้ยอะไรกูก็งง
กินคนเราต้องใช้รูทีนอะปกติสิพี่จะตื่นบ่ายไม่ดีรู้เปล่า ต้องตื่นเจ็ดแปดโมง
ใช่ มึงตื่นไปปุ๊บไปหาหญิงปุ๊บกลับมาเพลียอีก
ตรงนี้ก็ตื่นบ่ายสองบ่ายสามเฮ้ย
ไปโดนไปโดนแดดข้างนอกมาเพลียอีก
ช็อปตลาด
อ๋อไอคนที่อาบน้ำบ่อยอะเนี่ย
ซื้อของเข้าบ้านทำกับข้าว
เบียร์ได้อยู่นะแต่
เออช็อป
กิน
อย่าง
ตลาด
อย่างอื่นร่างกายไม่ควรเกินสองห้าสองพันห้าถึงสามพัน
อะไรวะสองพันห้าสองพันคืออะไร
อันนี้เรื่องอะไรนะ
อ๋อโอเคครับผมได้ครับผมเบียร์ขวดหนึ่งมันกี่กี่แคลวะประมาณนั่นปะ
คืออะไร
โอ้โหไม่รู้เลยพี่กินไปไม่
คำนวณเลยนะ
สามร้อย
เคยคิดเลย
สามร้อย
เออ
ไม่ต้องคำนวณหรอกพี่
อันนี้คำนวณเบียร์อีกนะพี่
เออ พี่คำพี่คำนวณไปพี่ก็ไม่
อย่าไปคำนวณเลยเบียร์
เฮ้ยมันมีมันมีช่วงหนึ่งกูเคยคำนวณเว้ยเรียบร้อยกูแดกไปหกแดกไปสามสี่ขวดกูตื่นมากูแฮงเลยวันนั้นกูแดกแดกเบียร์แล้วมันต้องกินพวกกับแกล้มไง
สนใจหรอก เออสุดท้าย สุดท้ายคำนวณไปก็แดกแดกเหมือนเดิมอยู่ดีเครื่องติดเหมือนเดิม
เออสุดท้ายก็กิน
โอ้ยเชี่
อยู่ดีพี่
เหมือนเดิม
ยเชี่ยเชี่ยเยอะสัตว์
ไหวไหวสบายเบอร์
เฮ้ย
มาลงกูเลยสัตว์ เฮ้ยเชี่ย โอ้โห
แกอย่าร้องอย่าร้องโอ้โหพี่ไกด์ไปก่อนแล้ว
ตอนนี้สวยดีสวยดี
มาแล้วมาแล้ว
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ปิดเลย
สามชั้นมีนะระวังนะ
เอ้ยข้างบ้านมา
แต่
เอ้ยมึงยิงกูไม่ได้สัตว์
ตาย มันสามชั้น
สามชั้นข้างกูมี
นี่มันคอมคอมกูคอมกูแหลกมากไอ้เหี้ยเอ้ย
สามชั้นต้นหนึ่งชั้นสอง
สามชั้นมีสองฝั่งเลยซ้ายขวาเลยประกบกันอยู่
ชั้นสามนะ
ดีดอย่างไรแม่เย็ด
เฮ้ย
อ่ะบ้านส้มอ่ะบ้านส้มตรงรถเลย
เฮ้ยเฮีย
ยาวๆยาวๆยาว
หัวใจมีนะหัวใจมี
เก็บถังไปเลยเนี่ย รีบจัด
เฮ้ย ปืนเหี้ยดิจ้ะเนี่ย เป็นที่กูหรือเป็นที่ปืนเนี่ย
โอ้ใครไว้จัน
ผมพี่ มุสลิมมี่มีนะ ที่นี่เป็นไหนหรอวะ โคตรแหลกเลยวะพี่
เหี้ยกระตุกจัดสัตว์อะคอมกูแบบ
สามชั้นนั้นอยู่ไหมเจน
ตายแล้วเหรอเลยสามชั้นอีกฝั่งนึง
เนี่ยเส้นผมมามีนะ
น่าอยู่มุสลิมมี่แล้วมั้ง
มันมีสามชั้นสองฝั่งนะ สมมติใครอ่ะ
มองมันมองมัน มุสลิมมุสลิม
โอ้ยอ่าที่เคมายมาไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียหาเป้าไม่เจอ จุบได้ป่าวะพี่
พักกูตัวหนึ่ง
ชุบได้ชุบได้อยู่ในบ้าน
หลังอีก
มันเยอะไปหมดเลยมันดูมันดูแบบ
มันดูนัวเนียไปหมดเลยว่ะ
โอ้
แม่งอะไรนักหนาวะ
ฟังเสียงไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยได้ยินเสียงปืนเนี่ยไม่ได้ยินเสียงคนวิ่งเลยเนี่ย
สามชั้นกูไปขึ้นได้ป่าวะ
ไอ้บ้านข้างอย่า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 ชั้นสองชั้นสองอย่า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 โดดมานะ ชั้นสองไอ้บ้านกลางพี่ บนหัวเลยนั่นแหละ
เฮ้ยซีโฟ ใครไปซีโฟวะ
ไม่ไม่ตรงเคยมาตรงเคยมา หรือหรือบ้านเราวะ
ตีหนึ่งตัวนึงตีหนึ่งตัวนึงชั้นหนึ่ง ล็อกแล้วอยู่พี่ไก่ ไม่มียาด้วย
บึ้มไปเลย
อ้าวไอ้เหี้ยบ้านเราไอ้สัตว์เอ้าทำไมกูน็อกอ่ะ
ไม่มันแรงแรงจัดเลยพี่มันแค่เบอร์มันข้ามมา
อ๋อแรงจากที่อื่นเอ้ยบ้านข้างเรา บ้านข้างเราบ้านข้างเราไอ้โล
แม่ง
ไอ้เหี้ยโคตรแหลกเลยแม่เย็ด
มาเขียวมาเขียวมาเขียว
ใช่
แป๊บนึงใจเย็นก่อนไอ้เหี้ยยิงยิงไม่โดนเลยเนี่ย
แป๊บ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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ะตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
แม่งอะไรเยอะแยะไปหมดเลยวะ
มาเขียวมีนะลมลมยาปะ
โอเคพี่ มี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 ได้ไหม
ไอ้เหี้ยปืนแม่งโคตรดีเลยพี่ไก่
ใช่กู
<laughs>
กูบอกแล้วมันกระตุกมาก
เหี้ยผมยิง เอ็ม โฟร์ เป็นยิงเบอร์ริวอะ
กูน็อกเฉยเลยนี่
บ้านข้าวมีอยู่เว้ย
น้ำก่อน
แจนกูเราเอาเอาเอาเหี้ยบ้านข้างๆก่อนมา
มาเขียวชั้นหนึ่งล่าสุด
เอาดิพี่ป่ะ
แจน
ไปชั้นหนึ่งยังอยู่นะเสื้อแดง
เออเนี่ยเอาข้างๆก่อนดิเอาข้างๆก่อนดิไอ้สัตว์เนี่ย
ไอ้อย่าอย่าไปเข้าบ้านนะบ้านมะเขียวอะ โอเคเข้าเลย
แปดขึ้นชั้นสอง
ชั้นสองใช่ไหมชั้นสองใช่ไหม เจ็บแล้วแจ๊ดเจ็บแล้ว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 โอ้โหเรียบร้อยเย็ดแม่
วิ่งมาไม่ทันเลยดิ
ปวดเล่น
มามาช่วยหน่อยได้ปะ
มามามา
ไม่มีเลือดด้วยไป
น่าจะเป็นปั๊มยานะ
โดดลงโดดลงข้างล่างโดดลงข้างล่าง
ตามแม่งดีเหี้ย
ยัง
ไปไหนแล้วอ่ะ
มันริมนี้ปะ
ป้าป้าอ่าไม่ใช่นี่หว่าเฮียกูคิดว่า
ไปไหนแล้ววะ
เอ้า
เหมือนในห้องเมื่อกี้ปะที่มึงโดดเข้ามาปะ
ยังไม่เจอใครเลย
เฮ้ย
เฮียตาย
เฮ้ยนี่ไง
นี่ไง
สวย เฮียกูไม่ไปไหนเลย
คุณน็อกเป็นว่าเล่นเลยพี่กู
เออ
เฮ้ย
เข่าอ่อนจัดอะ
ไอไปเก็บชิปพี่ไก่แล้วไปไปนู่นน่ะวิ่งแถวเดียวไปชุบด้วย
คำถามเดิมเลยมียา
ไอ้มีประเด็นให้ประเด็นให้
ไอ้เหี้ยท้อว่ะ แหลกก็แหลกไอ้เหี้ย
เริ่มหายแหลกแล้ว
นี่หรือว่ากู stream อีกเครื่องหนึ่งว่ามันเลยเครื่องกู lag มากเลย
มันก็แหลกพี่
ไปเลยไหมไปเลยไหม
ไปดิไปดิไปดิ แถวเดียววิ่ง
มีคนวิ่งลงมาจากโบสถ์อยู่หลังห้องน้ำอุ้ยไอ้ดอกน้ำบนหัวผมบ้านสามชั้น
รอแป๊บรอแป๊บ
โอ้ยเหี้ยนี่บอทไอห้องน้ำอะบอทแต่ว่าบนบ้านอะไม่รู้
เอาสามชั้นกันดิ
น่าชั้นสามใช่
รอแป๊ะหนึ่ง
แล้วมีแฟดอ่ะ มึงอย่าเพิ่งปานะอย่าเพิ่งปานะอย่าเพิ่งปา
โอเค เฮ้ยไอเหี้ยบอทนี่ก็ ไอ้สัตว์
ปาแฟดเลยปาแฟดเลยแฟดเลยแฟดเลยเพื่อนหน่อยดิ สาม
เดี๋ยวก่อน
โอ้ย
เฮ้ย ขอโทษตาเข
ปาเฮียปาโดนเพื่อนหมดเลย
ขอโทษบอกแล้วขอโทษตาเข
ตายห่าตายโหงเลย
ตายแล้วนี่
เฮ้ยมีคนอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยมันมีคนชุบแทน
ตีนมั้งเนี่ยวะ
แต่ขวาบ้านอู่เหมือนมีนะเมื่อกี้
ไม่หลังมุลิมมีนะทางอู่
ไอ้เฮียไอ้นี่มีนะเว้ย
ตลาดมีนะ
ตรงสมองนี่มีแน่
ไม่วุ่นวายหมดเลยวะ
รถรถมาข้างหลังอีกเฮ้ยเยอะยังวะ อะไรเยอะแยะไปหมดเลย
วุ่นวายไปหมดเลยว่ะชีวิต
ต้มอีกไปเอากระดาษเดี๋ยว
ห้าโมงแล้วนี่หว่าเกมท้ายแล้วนี่เลยออกไปเลยก็ได้นะ
พี่ไปไหนอะ
แต่ไปดูแล้วเนี่ยห้าโมงแล้ว
บันไดเลย
เจ็บมากเจ็บมาก
โอ้บ้านใหญ่ยังมองไม่ทัน
เน็ตทิ้งไว้
ออกมานอกบ้านแล้วตัวหนึ่งตัวมันปาเน็ตมา
ข้างบนบ้านมีนะเว้ย
โอเคพี่
ตายแล้ว
หน้าบ้านฝั่งนี้สวย
สวยอีกอีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง กำลังวิ่งมาอะไรเดียวกันเลย สวย
ช่วยพี่ต้องก่อนช่วยพี่ต้องก่อน
เฮ้ย
น็อกสี่น็อกสี่
สี่น้องตู้ก่อน
แม่เอ้ย
นอกแบบบ้าคลั่ง
เฮียแม่งลงโพจิงกิโคตรเยอะเลยกูว่า
นอกแบบบ้าคลั่ง
มีอีกมีอีกนะในเมืองเราอะ
เดี๋ยวชุบโลให้มันนึงชุบโลให้
ที่หน้าเมืองอะ เก็บบูชิปปี้ไกลไหมฮะ
มามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮียน็อกข้างจัดอ่ะกู
เหี้ยพี่กูเป็นน็อกอย่างบ้าคลั่ง
ไอ้เฮียปวดท้องเนี่ย กูไม่หยุดเลยเนี่ย
ผมไม่มียาน้ำด้วย ป่าขึ้นไปแม่งเลย
ไอ้ที่ตีในเมืองไปไหนวะ
อืม
เออ
กล่าวตายนี่หว่า
เออชุบไปเลยเลาะ ชิบหายแล้วเลาะ
โอ้โห ฝั่งหลังมา
ตรงนี้เลยแล้วก็บ้านใหญ่
ผมยาแบบ
มันมาดักเลยเฮีย
เออ มันมาชิดแล้วนะ
I love you น้อง
แต่แต่เราชิดอยู่เราอยู่ที่เดียวกันพี่ ชิดฝั่งนี้
มันไม่ใช่จากฝั่งไหนอะ เยี่ยมโฟนี่หว่า อุ้ยค้าง
อยู่ตรงเครื่องเลยตัวหนึ่ง นั่นไงแม่งชุบแทนเลย
ไม่ชุบ
เฮ้ย
เอาไม่ดิ
เหี้ย
อยู่ตรงบนปะ
แหมยิงแบบนี้ เครื่องเลยแต่ตัวเดียวปะข้างบนน่ะ
เข้าบทไปแล้ววิ่งเข้าบทไปแล้ว
พวกมันหนีแน่เลยตัวเดี๋ยวตัวเดียวเว้ย
ตัวไปหาตรงไหนให้กูดิเดินนำเลย
เข้าไปน่าจะอยู่ขวา
แม่งออมซ้ายแน่ เดินข้างนอกได้เหรอมา
ชุบไอตูนชุบได้ปะตูนไปชุบคนหนึ่งดิ
เออเก็บเก็บเก็บโบชิปชุบชุบดิ
ได้ได้ได้
นี่ศพเดียวเลยสองชิปเลย
มันต้องรอดีเลยป่ะวะ
ใช่ต้องรอเสาหายกระพริบก่อน
โอ้มึงต้องรออีกห้าสิบวิอ่ะมึงเล่นเล่นก่อนก็ได้มึงต้องรอต้องรออีกห้าสิบวิมึงเล่นเลยมึงมึงเล่นมึงหามึงหาก่อนก็ได้
มันมัน เออมันน่าจะต้องรอแบบว่า เออเล่นเล่นก่อนก็ได้
เฮ้ยชุบได้
ไปออกชุบได้แล้วว่ะ
อ้าวไม่ต้องแล้วนี่หว่า
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
เรื่องเฮียเปลี่ยนมุมก่อน
ไม่อยู่ไหนวะไอ้ตูน
ไม่เอ้ยไม่รู้ว่ะ
แม่งชุบได้แค่ข้างเครื่องเลยประเด็นอะ ไม่มันทรหดจังวะอยากให้การชุบ
อยู่นี่ อุ้ยหัวแตกหัวแตกหัวแตกแล้วหัวแตกแล้วหัวแตกแล้ว
โอ้โห
หัวเสาหัวเสา
หัวแตกแล้วหัวแตกแล้ว เฮ้ยยิงนานเลยวะ
ตูนชุบกัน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  เดี๋ยวกูรอ
เดี๋ยวกันไมต้า
ปั๊มยาแบบ
มันออกมาเดี๋ยวมันออกมามุมนี้แน่ตูน ทีแล้ว
สวย
สวย
ไหน ทำดูตัวละครแต่ว่าเกม
อุ้ย
โอ้โห ต้นไม้
มึงเอากูไป เฮ้ย เรียบร้อยตายวงไอ้เหี้ย เฮ้ยมันเด็ด เฮ้ยอย่าอย่าลองดิ
ที่มันชุบได้วะวงนี้วงนี้มันชุบวง้นี้มันชุบได้อยู่นะ
คุย เอ ย พี่เล่นกับพี่เหอะมันไกลอยู่นะ
กูว่าวงนี้ชุบได้อยู่
ไอ้เหี้ยเยอะจังวะ
จะเก็บชิปพุ่งไปอะวะกูชุบพุ่งมึงดีกว่า
โอ้โหไม่เอาพี่ไกลพี่ไกล
ผมจะย่อไปเอาเองแล้ว
ไอ้เหี้ยมันโคตรเยอะเลยวะ
ไกลโละ โละโละไปโละโละ
ตามอยู่อยู่ตามพี่ไปอยู่
หาหารถอย่าโละ
แม่งเยอะแยะไปหมดเลยว่ะ
พี่มันเยอะเยอะมากเลยว่ะพี่
มันหลายอย่างว่ะ
ไม่ตายตัวนั้นก็ตายตัวนี้ดิเหี้ยเออเยอะชิบหาย
ตรงสามแยกมีรถเดี๋ยวไม่รู้อันตรายเปล่า
เฮีย เล่นกูสะดุ้งจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตลกไอ้เหี้ย White Shadow
ก็มันยิงเขาน็อกกันอ่ะ
พี่ไกด์ไปไหนอะ ไมต้าเหรอ
ไปเอารถ
พี่กายจะไปเอารถ
มึงดูพวกกูไม่มีของด้วยเฮีย
รออะไรอ่ะ
เอ้ยแต่ไม่ไม่โอ้โหเมตาคนเยอะนะเอ้ยเป็นถึงว่าตอนต้นเครื่องอ่ะ แล้ววงอยู่แถวนี้ด้วยดิ
มันน่าจะมาแจมเราหมดแล้วล่ะ
เรามองอย่างนี้นะติ่มแล้ว third party อ่ะ
เอ้ยแต่รถร้อยอยู่นะพี่
ติ่มแล้ว third party คำนี้ได้เหรอ
ประตูไม่เปิดสักหลังอะเมตา
แม่งใช่ปะวะ
เออ
ถ้ามันเป็นสุดสายนี่
เออมันใช่มันสุดสายอาจจะไม่มีคนหรืออาจจะมีก็ได้ ดูของบ้านหลังแรก ยังโล่งอยู่ ยายังอยู่
โอ้ยในแอปดำ
แสดงว่าไม่มีนี่
อืมพี่ไอ้
ส่งมาผม
อืม
อีลี่ติดดอยสูงสุดในพอร์ตกองทุนต่างประเทศของคนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโอ้โหจุกจุกจัด
อืม เอ้ยยังไม่มีคนลงเลย ใช่ปะ
คงไม่พ้นเลยนะน่าจะดอยอีกไอ้แม่ย้อย
ไปแล้ว เพื่อนกันอย่า
พี่จะไปชุบเหลือไป
เออเราต้องเล่นด้วยกัน
นั่นดิ
มันไกลนะเว้ยพี่
มันมีหวังจริงเหรอปะ
เออ
ชอบพี่วะ
เออ
พี่พกยาไปเยอะอยู่นะหน่อยนะ
อ่ะพี่ไกด์
ก็ไม่ต้องไปแล้วพวกมึงตายตายหาไปสักเล่นกัน
อ้าว ก็นึกว่าใจดี
ไปเลยวงเหลือยี่สิบคนเอง
เออเดี๋ยวพี่ก็ตายแล้ว
อ้าว เกมท้ายแล้วใช่ปะล่ะเล่นเลย
เกมท้ายแล้วเนี่ยแข่งไหมวะผมดูให้พี่ไก่ เฮ้ยพี่ไก่แข่งมาแล้ว
แล้วเหรอ
กดออกแม่ง
ยังยังยังใกล้แล้วใกล้แล้ว
เฮ้ยมีมอเตอร์ไซค์มาปะ
มา
หุ้ย
มันจะมาชุบปะ
เลยรอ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 
รอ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 
<laughs>
เป็นไงล่ะ
พี่รถแต่กูว่าได้อยู่เว้ยเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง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 เดี๋ยวรอรอนิ่งรอนิ่ง
เนี่ยพี่พี่เอามอไซค์เนี่ยพี่เอามอไซค์ไปอะ พี่เอายาไปเยอะเอายาไปเยอะ
พี่จะทิ้งพี่จะทิ้งผมไม่จริงเหรอ
เอายาไปเยอะ
เออรอรอรอกูไม่ได้ทิ้งมึงกูจะ
เฮ้ยมีรถมาไปไปไปเอามอไซค์ไป
อย่า
ไหนอะ
หน้าสุดรั้ว
ไม่รู้ ไหวไหวสบายเบื่อเลย
เฮ้ยมันขึ้นชั้นสามแล้ว
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ผมชุบน้องก่อน
อุ้ยเอาดีๆพี่ไก่พี่
ขึ้นสองแล้วขึ้นสองแล้ว
ไกล
พูดจริงเหรอเนี่ย
เหี้ย
แล้ว
เออกูมี first aid เจ็ดอัน
แล้วโลอยู่
อุ้ยโอเคโอเคไปไปไปเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
มีสองตัวเลยโล
โอ้ย โอ้เกม โอ้
ไอ้โลกคนเดียวนะเว้ย
เฮ้ยเย็ดไม่มีรถระเบิดอยู่ข้างหน้ากูด้วยเฮียอ้าว
ไม่โบไอ้นี่เลโซนป่ะ พี่ไกด์ออกซ้ายไปวิ่งบนเขาดิ
เจ็บไปดิมึง
พี่ขับไปไหนนี่
ดูนะว่าขวามันมา
เบเน็ตขวามา
พี่ไกด์พี่ขับไปไหน
แป๊บนึงกูปั๊มยาอยู่ไอ้เหี้ยแป๊บนึงกูยังเลี้ยวซ้ายไม่ได้รอนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวสายก่อนเดี๋ยวสายก่อน
เออ
เอ้า
มันหาใครอ่ะ
อะไรอ่ะ เฮ้ยไอโลไหวว่ะพี่ว่า
ไม่รู้แต่กูที่นี้ต้องไม่ได้เล่นนะ
ผมรอเชียร์พี่อยู่พี่ไกด์
ภารกิจอันนี้เราต้องช่วยเพื่อนให้ได้
ได้เลยเพื่อนไกด์
เฮ้ยชิชมพูมันหายอะตอนแรกมันออกมาขวา
สามสิบวิทันไหมเนี่ยพี่ไกด์
เออมึงเชื่อกูดิวงสี่มันไม่แรงขนาดนั้นหรอก
อืม โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้โรยอย่าตายพอ
นี่สอบอยู่แบบป่าผมสอบอยู่แบบป่าผมนะ
โอ้ พี่พี่ให้โจทย์โคตรยากเลย
สอบแบบอยู่ป่าผมเลย
ศพพวกมึงอยู่ไหนวะ
ที่เดียวกันนั่นน่ะ
เอาชิบุ ถ้ากูขับมามึงเอาชิบุไปอ่ะ
ก็บันไลไง
ยังอยู่เอชิมยัง
มันคง
ใช่ไหม
อยู่
ไม่มันคงไม่ทรมานเราขนาดนั้นมั้ง
ชาวบ้าน บ้านกูเรียกว่าขับฟรีนะ
<laughs> อยู่แบบอยู่แบบป่าผมเลย
โลมีนี่นะเว้ย ไออุกกาบาตอะ
มันมีทุกอย่างเลยพี่ เออมันอยู่ตรงนี้
ไอ้เหี้ยเป็นคนเอาศพไป
นั่นแน่
ไม่จริงผมได้ยินอยู่
ไม่ใช่มันมีอยู่
ชิบหายแล้วจริงไหมเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ไหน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 
มันยังอยู่ โอ้ยโล
อะไรมึง
ไอ้ศพอยู่ไหนอะ
โลเลยสองตัวน้อง
พี่มันเอาไปจริงวะ
ไอ้ศพพวกมึงอยู่ไหนอะศพพวกมึงอยู่ไหนอะ
เนี่ยแบบป่าผมมาข้างล่างซ้ายซ้ายของผมซ้ายตรงนั่นแหละนั่นแหละตรงเนิน
แม่งมึงดูกดตัวเอ็ม
มันโดดลงมาแล้วอะ
นี้มึงดูกดตัว เอ็ม นี้มันชิปอยู่ไหน
เนี่ยผมดูอยู่เนี่ยดูอยู่เนี่ย
ตรงปาดเลยนั่นแหละข้างหน้าเลยเนี่ย
โอเคโอเค
เนี่ยข้างหน้าผมเนี่ย
น็อกอีกหนึ่ง
เนี่ยบูชิปผมอยู่บูชิปผมอยู่
โลตัวท้าย
ชิปยังไงชิปไงตัวตัวตรงไหน
ผมอยู่ ตรงไปพี่ตรงไปตรงไป
นี่ mark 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 เป๊ะๆผมว่าหอยตุ่นไม่อยู่แล้วอ่ะ
นี่นี่นี่มากเลยนั่นแหละ อยู่
เดี๋ยวอยู่อยู่อยู่ไปไปชุบชุบชุบ
โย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 ล้อมมึง
เฮ้ยโอ้มันน็อกมันติดหัวแต่มันไม่น็อกโอ้งอม
เรียบร้อย
สุดท้ายปะ
ตัวท้าย
ไอ้แข่งมาแล้วใช่ปะ
โอ้งอม
แข่งยังไม่มา มันเปิดตัวอยู่เลย ได้อยู่ไฟหนึ่งพี่พี่ไกด์
นาทีครึ่ง แล้วกลับไปช่วยวิโรจน์ต่อ
ไม่ไม่อะ ไม่น่าหยุดยิงเลยเมื่อกี้ ไม่คิดว่ามันจะน็อก
โอเค ฟังนะ คือเรื่องมันเป็นงี้
เยี่ยฮีโร่ว่ะ
จะจะตายจะตายเองกันนะ
ฮีโร่ของฉัน
เกมแรกมาแล้วพี่เอ้ยมันพี่ต้องออกแล้วว่ะ
ยังยังไม่โดดเลยผมดูอยู่
ดูดิดูให้ด้วยหน่อยดิ
เพิ่งรอเวลานับเวลาอยู่ เล่นได้จบตาหนึ่งก็ได้ มัน
ได้ไม่ได้แจ็ค
เฟดฟาร์มอยู่
แต่ช่องไทยมาแล้วนะ
ต้องถ่ายมาอย่างหมายถึงว่าโดดยัง
โดดแล้วพี่
โดดแล้วใช่ไหม
ออกเลยก็ได้ออกเลยก็ได้
ออกเลยเลยออกเลย
พี่ต้องออกพี่ต้องออกพี่ต้องออกมึงเล่นเลยมึงเล่นเลยพี่ต้องวิดวิวอ่ะ
ไม่ออกเลยออกเลย
ไม่ถ้าพี่ตายพวกผมก็เล่นไม่ได้อยู่ดีชิบหายก็ตายอยู่ดีเล่นทำไม
เอาแล้วตายอยู่ดีแค่สามสิบวิ
อ่ะออกไปดูไปดูแข่งเลย
ใช่เหรอ
เออใช่ใช่ออกเลยออกเลย
ไปดูแข่ง
ไปไปไปออกออกออก
แล้วกูขับมาชุบทำเหี้ยอะไรเนี่ย
นั่นแหละดิไม่ไม่เล่นไปวะพี่